ไปต่อกันที่งานบวงสรวงละครกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมครับกับละครเรื่องสืบลับหมอระบาดของพี่อ้อมพิยดาเมื่อวานนี้ได้เลิกบวงสรวงกันไปเรียบร้อยแล้วที่ช่องสามหนองแขมนะฮะค่าย Magic If One Entertainment นี่แหละนะครับเรื่องนี้เป็นการโคจรมาพบกันอีกครั้งในรอบ สิบ ปีอย่างที่เราทราบกันแล้วนะครับของณเดชน์คูกิมิยะแล้วก็คิมเบอรี่นะครับพร้อมด้วยทัพนักแสดงคุณภาพอีกหลายคนเลยไม่ว่าจะเป็นน้ำหวานภูริตานะครับพี่แหม่มคัทริยาแมคอินทอชพี่กบทรงสิทธิ์พี่บิ๊กเซอร์บรูทนะครับซานินะฮะภูผาพี่ขวัญขวัญฤดีนะครับพี่กระดุมนะฮะแล้วก็อีกหลากหลายเลย
ที่จริงอ่ะมีอเล็กเรนเดลด้วยนะเล่นแสดงเรื่องนี้แต่คือเมื่อวานนี้อเล็กไม่ได้มา
เลนเดลด้วย ติดธุระไม่ได้ไปร่วมงานบวงสรวงนะฮะอ่าซึ่งละครเรื่องนี้ต้องบอกว่ามีความแปลกใหม่เกี่ยวกับอาชีพของ หมอระบาดอ่าหลายคนฟังอาจจะงงเอ๊ะหมอระบาดอะไรมันคืออะไรคือหมอหรือเปล่าแล้วหมอระบาดคืออะไร
อืม
คือเขาอยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้รู้จักกันมากขึ้นกับอาชีพนี้นะครับกับเหตุการณ์โรคระบาดที่มันเกิดขึ้นซึ่งพี่อ้อมบอกเลยว่ารับรองถึงความสนุกความเข้มข้นนะครับของละครที่มาแบบครบรสอย่างแน่นอนนะฮะ
ต้องบอกว่ามันเข้ากับที่เหตุการณ์ที่เราผ่านมากับโควิดที่เป็นโรคระบาดด้วยแล้วก็เรื่องนี้ก็คือแบบก็สืบเนื่องมาจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยนะฮะอ่ะ
หลายๆอย่างด้วย อ่ะลองไปฟังกันดูจะได้เข้าใจกันมากขึ้นด้วยนะฮะอ่ะ
รับหมอระบาด เดี๋ยวจะ on air ต่อจากมาตาลดาที่เรตติ้งดีมาก นะคะ ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของละครที่อาจจะยังไม่เคยได้เห็น
เป็นเรื่องเกี่ยวกับ คนคนหนึ่งค่ะผู้ชายคนหนึ่งซึ่งมีอุดมการณ์ของเขาแล้วเขาก็ทำอุดมการณ์ของเขาได้อย่างดีฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆนานาได้เจอนางเอกแล้วก็มีอุปสรรคต่างๆนานาเป็นความสนุกที่จะเกิดขึ้นในเรื่องนี้ค่ะเรื่องนี้เป็นเรื่องของอาชีพอาชีพหนึ่งซึ่งมีชื่อว่าหมอระบาด
หมอระบาด
แพทย์ระบาดสาขาระบาดวิทยานะคะก็ก็จะเป็นคุณหมอท่านนี้ซึ่งทำงานอยู่ในองค์กรนี้ซึ่งองค์กรนี้ชื่อว่ากรมควบคุมโรคมีอาชีพหมอระบาดซึ่งเป็นคนแบบว่าเอ่อมิว่าจะมีเหตุการณ์ระบาดอะไรเกิดขึ้นในประเทศเนี่ยเขาก็จะต้องถูกส่งตัวไปจากส่วนกลางเพื่อที่จะไป หยุดการระบาดนั้นๆค่ะเขาก็เป็นหนึ่งในคุณหมอซึ่งมีเหตุเกิดพอดีแล้วเขาก็ได้ถูกส่งตัวไปใน เคสนั้นนะคะเพื่อที่จะสืบสวนสอบสวนโรคและในระหว่างทางนั้นเองก็เจออุปสรรคต่างๆจำกัด
เขาเรียกว่าไป จำกัดเอ่อ
จำกัดจำกัด
จำกัดแล้วก็
กำจัด
กำจัดด้วย จำกัดการแพร่กระจายของการระบาดโรคแล้วก็จะไป
ค่ะ
กำจัดคนที่เป็นสาเหตุของการระบาดของโรคด้วย
เออ เออ
อ่าเป็นต้นตออะไรอย่างนี้
มันมีจุดเริ่มต้น
มีจุดเริ่มต้นมีทั้งเป็นหมอที่สอบสวนโรคแล้วก็ไปสืบสวนสาเหตุของการเกิดโรคด้วย
ถูก ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นหมอหมอระบาดเนี่ยที่ณเดชน์เล่นเนี่ยมันจะไม่ใช่หมอที่เป็นเคสปกเป็นหมอที่ทำทำหน้าที่ปกติจะต้องมีเซนส์พิเศษในการสืบสวนและในระหว่างสืบสวนนั้นเองเขาก็จะต้องไปพบเจอกับคนที่มาทำข่าว นั่นก็คือ
เจนจิราค่ะ ค่ะ ก็เป็นนักข่าวอ่า ภาคสนามอะค่ะก็คือไปออกพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ซึ่งก็จะมี buddy ก็คือเล่นเป็นภูผาเนี่ยค่ะ
ผมเองครับ
จะไปด้วยทุกที่ตัว character เราก็จะเป็นสาวห้าวอะไรอย่างเงี้ย เป็นแบบแมนแมน
ค่ะ
แล้วก็ช่วงแรกๆก็จะจิกกัดกับตัวพระเอก เพราะว่าตัวพระเอกเนี่ยคือจะต้องแบบสอบสวนทุกอย่างให้ได้ หลักฐานก่อนถึงจะแบบป่าวประกาศ แต่เราก็คือไฟแรงไงอยากจะแบบรีบส่งข่าวอะไรอย่าง
สนุกมากครับคือนักแสดงพี่ๆทุกคนแบบเล่นกันแบบเต็มที่มากแล้วก็คิดว่าคนดูจะต้องมีความสุขกับละครเรื่องนี้ครับ
แล้วก็คิดว่าจะได้จะได้ดูเรื่องราวการฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ ของทั้งพระเอกนางเอก แล้วก็ทุกๆคนที่มีเป้าหมายในชีวิตที่แตกต่างกันมีความต้องการที่จะทำเป้าหมายของตัวเองในแบบของตัวเอง แล้วเขาจะต้องเจอกับอุปสรรคอะไรในโลกใบนี้ก็ก็ฝากพี่ๆน้องๆแฟนๆช่องสามทุกๆคนไว้ด้วยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนด้วยสืบลับหมอระบาดค่ะ
อ่ะนะฮะ
ก็น่าติดตามนะฮะ เร็วๆนี้แต่ ทีแรกจะไม่บอกว่าวันไหน
อย่าบอกเลย
อย่าไม่อย่าไม่บอกว่าวันไหน แต่ล่าสุดเห็นณเดชน์โพสไอจี
อย่าเลย อย่าเลย
ณเดชน์โพสไอจีบอกเจอกันใช่ก็ฮะฮะฮะ ข่าวยังบอกว่าเร็วๆนี้นะฮะ แต่ก็คือเร็วๆมากจริงๆนะฮะ เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันสำหรับสืบลับหมอ